สวัสดีครับ สวัสดีเช้าวันอาทิตย์ที่ 17 ตุลาคมนะครับ วันนี้ผมก็จะพามาดูนะครับ อ่างพ่อแม่พันธุ์หอยเชอรี่สีทองนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมก็ เปิดน้ำนะครับ ให้หอยเชอรี่นะครับก็ ตอนนี้จะเป็นระบบน้ำหยดนะครับ ทีแรกผมใส่เป็นสปริงเกอร์นะครับทีนี้ เวลาเปิดน้ำนะครับ วงมันกว้างเกินไป ครับผมก็เลยเปลี่ยนเป็นระบบ น้ำหยดนะครับ ซึ่งผมก็จะเปิดนะครับ ทุกเช้า วันละประมาณ 20-30 นาทีนะครับ ก็เราเปิดน้ำแบบนี้นะครับ มัน หนึ่งเลยนะครับ ก็จะช่วยให้น้ำนะครับไม่เน่าเสียง่ายนะครับสอง ก็จะทำให้หอยเชอรี่เขาขึ้นมาวางไข่นะครับ เขาก็จะจับคู่แล้วก็ไข่เยอะนะครับ ซึ่ง ในอ่างนี้ก็2 วันนะครับ ที่เขาไข่นะครับ เดี๋ยวผมจะพาดูนะครับ ครับ ก็ ถือว่าไข่ดีนะครับ ครับสำหรับวันนี้ก็พามาดูนะครับ ระบบน้ำนะครับ ในอ่างหอยเชอรี่สีทองนะครับ ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และกดติดตาม ให้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับ